Good morning ตอนนี้เก้าโมงสิบห้าแล้วนะ แล้วก็เก้าโมงสิบสอง แล้วก็เราอยู่ที่มินช์นะ มิวนิก เราจะไปดูมอเตอร์โชว์ผมไม่ได้ plan ว่าจะมานี่ตั้งแต่แรก แล้วก็เพิ่งจะนึกออกทีหลังว่า เออ น่าจะมาดูรถหน่อยที่นี่เนี่ยมันมีมอเตอร์โชว์ ปกติมันจะเป็นที่แฟรงก์เฟิร์ตนะ ทุกปี ปีนี้เป็นที่มินช์แล้วก็เราก็มีเวลาสักสองสามชั่วโมงที่จริงผมน่าจะมานี่ตั้งแต่แรกตอนเอ่อเขาเขาเปิดสำหรับ press แต่ว่าตอนนี้ก็เออตอนนี้มันมีคนธรรมดาดูนะนะ ก็อาจจะคนเยอะหน่อย แต่ว่าช่างมันเราก็เข้าไปดูรถมันสำคัญนะเนี่ย โอเคเราเข้ามาในนะ แล้วก็ผมต้องหารถนะ มันจะมีอย่างอื่นในนี้ด้วยหลายอย่างอ่าเราสนใจแต่รถ แล้วก็มันมีหลายห้องหลายหลาย hall แล้วนะ เราเริ่มที่ A แล้วก็เราต้องไล่ไปเรื่อยๆแล้วไปหาว่ามันมีรถไหนบ้างที่น่าสนใจอ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะ แล้วก็เที่ยงแปลว่าเราใช้เวลาสัก สาม ชั่วโมงนะ ผมก็พยายามจะดูละเอียดแล้วนะอ่าแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากปีนี้อ่ะก็โอเค แล้วก็จริงๆข้างในตอนนี้เริ่มหิวนะ ข้างในนั่นนะก็มีอาหารนะมีไส้กรอกมีอะไร แต่ว่าผมก็อดกิน เดี๋ยวจะกลับไปโรงแรม check out แล้วก็จะไปหาอะไรกิน มันจะมีร้านอาหารไทยที่นี่นะที่อร่อยดีนะ เราเข้าเมืองมินช์นะนะ แล้วก็จะกินอาหารเช้า หรือว่า lunch แอมตื่นแล้ว <laughs> เราจะกิน เราเคยมากินนี่สองปีก่อนนะ ร้านชื่อระเบียง เฮ้มันลำดีนะที่นี่อ่ะอือฮึเนี่ยในเมืองนี่เงียบดีเลยนะฮะฮะเงียบมานะ ขนาดในเมืองเลยอะหรือว่าไม่ใช่ downtown แต่ว่าก็อาจจะนอกเมืองนิดหน่อย แล้วก็จอดรถนู่นอ่ะ กินข้าวกินข้าวอาหารมาแล้ว อันนี้เป็นพะแนงไก่นะกับข้าว แล้วก็นี่เป็นมันมีเป็ด แล้วก็มีชามะนาวกับชานมยำโอเคมันก็ลำดีนะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปวิลล่าเบลดตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่นะ เหนือจากมิวนิกไปนิดหน่อย แล้วก็ ไปเบลดวิลลาเบลด สามร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรจากนี้อ่าเราคงจะจอดชาร์จครั้งหนึ่งมั้ง จากที่นี่นะ ไปดูเพื่อนมันแนะนำว่าไปจอดที่นี่ อ่าอีก สองร้อย กิโลเมตรจากนี้แล้วก็มันจะมีรถติดนิดหน่อยแต่คงไม่เยอะเหมือนเท่าเมื่อวานหรอกฮะ ตอนนี้เรามาถึงออสเตรียแล้วนะ ประเทศของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ <laughs> แล้วก็ เรากำลังชาร์จนิดหน่อย เมื่อกี้นี่เราต้องเข้าน้ำแล้วก็พอดีว่ามันมีมันมีที่พักหรือว่าไม่ใช่อะไรเขาเรียกอะไรมันมีเขาเรียก Rastplatz อ่ะปั๊มน้ำมันแล้วก็มีที่ชาร์จด้วยมีห้องน้ำผมก็โอโอเค ไปชาร์จที่นี่ก็ได้ บังเอิญมาเจอ Ionity ที่นี่ว่ะ แล้วก็อันนี้นะคงจะเป็น Ionity อันแรกที่ เป็น ห้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็มีCHAdeMO กับ Type ทู <laughs> แต่ว่าผมกะว่ามันคงจะเป็น อาจจะเป็นเจ้าของอื่นมาก่อน แล้วก็ Ionity เขาก็ รวมทุกอย่างตอนเขาตั้งมาที่นี่ ก็เราก็ชาร์จนิดหน่อยเพราะว่าตอนแรกมันดูท่าทางเหมือนก็มันจะ เราอาจจะไม่มีไฟฟ้าพอ ผมก็โอเคก็ ชาร์จเผื่อไว้นิดหน่อยจะได้ไม่ต้อง เอ่อ กลัวมันจะหมดอ่ามันตอนนี้พอแล้ว เมื่อกี้นี่มันโชว์ สามเปอร์เซ็นต์นะที่ Villach Supercharger ก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องเข้าห้องน้ำอยู่แล้ว แต่ว่าเนี่ยถ้าเราจะ ขับที่ ออสเตรียนะ มันต้องมี เขาเรียก vignette เราต้องซื้อที่ชายแดนแล้วก็ติดที่ที่กระจกเนี่ยนะ อ่ามันเป็นคล้ายๆ road tax นะ สิบสองจุดห้า ยูโรก็ไม่แพงหรอก แล้วก็ใช้ได้ สิบ วัน คิดว่าที่สโลเวเนียก็ต้องมีอีกนะ แล้วก็ถ้าไป Czech Republic ก็ต้องมี vignette <laughs> เหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่มีนี่ก็อาจจะโดนปรับได้นะ เรามาถึง Supercharger Villach นะ อันนี้เป็น Supercharger สุดท้ายของวันนี้นะ แล้วก็เราแค่ผ่านออสเตรีย เดี๋ยวเราจะออกจากออสเตรียแล้วก็ไปสโลเวเนียนะ แต่ว่าเย็นนี้อ่ะที่เราชาร์จที่เราพักนะมันไม่มีที่ชาร์จ เราก็จะเติมเผื่อไว้นิดหน่อย ก็ไม่ได้นานหรอก อันนี้ก็เป็น Supercharger มันมีปัลเลอะเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่า เนี่ย ที่ทริปนี้นะ ตอนเราเดินทางอ่ะ มันสบายมากเลยนะ เพราะว่ามันมี Supercharger ทุกที่ สมมติว่า สมมติว่าเราจะเดินทางไป เอ่อ เดี๋ยวสมมติเราจะเดินทางไปฟรังก์ฟรุตใช่ไหม เราก็ แค่บอกว่าเออเราจะไปฟรังก์ฟรุต แล้วก็ที่จริงถ้ามันเอ่อมันจะมีมันมีฟีเจอร์ Trip Planner แต่ผมไม่ใช้ ผมชอบเลือก ที่ชาร์จเอง เนี่ยมันก็จะ มันก็จะหาทางไปฟรังก์ฟรุตเนาะ แล้วก็ถ้าเราชาร์จสักพักหนึ่งนะ เราก็อาจจะเลือกได้ว่าโอเค เราอยากจะไปจอดที่ที่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือว่าหรือว่าถ้าเราอยากจะไปที่ วี สาม Supercharger เนี่ยมันเร็วแค่ไหน มันก็จะมีข้อมูลทุกอย่างเลยว่ากี่กิโลวัตต์กี่ stall มันมีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อันนี้ไม่ไม่ดีว่ะกำลังดูกำลังดูอยู่เนี่ย <laughs> โอเค navigate ไปนี่มั้งมันจะได้ไม่ เลื่อนไป เอา นี่เบอร์เฮ้ยกำลังอ่านเนี่ย เนี่ย หนึ่งอันลุ สิบสอง stall มีแปดอันว่าง โอเคโอเคโอเคฟีเจอร์นั้นนี่น่ารำคาญที่สุดแล้วนะว่ามันมันจะชอบซูมออกไป เรากำลังอ่านดู แต่ว่าปกติเราไม่ต้องอ่านนานหรอกเราแค่ดูว่าโอเคกี่ stall แล้วก็เดินทางไปนั่นได้สบายเลย แล้วก็เนี่ย มันมี Supercharger ปัลละ ไม่ไหนไม่ไหนซูมโอเคแน่แน่แน่ Supercharger เพียบเลยนะทริปนี้อ่ะผมไม่ได้บ่นเลยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ Supercharger เกี่ยวไม่ได้บ่นเกี่ยวกับชาร์จเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องอ้อมไปไหนเลย ถ้าเราจะเดินทาง มันจะมี Supercharger ข้างทางที่เราเดินทางเลยอะง่ายมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเติมอีกนิดหน่อย ให้เรามีไฟฟ้าพอเผื่อไว้ถ้าเราจะไปแอล ที่ไหนพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้อง เซาะไฟฟ้า ก็ อีกสักสิบนาทีมั้งแล้วก็จะข้ามชายแดนไปเนี่ย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็น ออสเตรีย แล้วก็นี่สโลเวเนียแล้วก็ ฮะชายแดนมันอยู่ที่ภูเขาเลยอืม โอเค แต่ว่าทริปนี้นะ เราก็ผ่านหลายประเทศแล้วก็ไม่มีประเทศไหนที่เราต้องเช็คอะไรที่ border control แล้วไม่มี border control เลย นอกจากเราจะกลับไป Norway นั่นนะ <laughs> มันจะต้องเช็ค เรามาถึงโรงแรมแล้วนะ อันนี้ชื่อ Villa Bled นะ อยู่ใกล้ Lake Bled เลย แถวนี้มันจะสวยมากเลย เนี่ย แล้วก็ มีทะเลสาบแน่ๆนะ แล้วก็มีเกาะ มีโบสถ์เราจะไปดูพรุ่งนี้ วันนี้จะเช็คอินเอากระเป๋าอะไรออกก่อน แล้วก็ อืมใหญ่ต้องเช็ค อันนี้อ่ะมันเคยเป็น มันเคยเป็นบ้าน หน้าร้อนของ uh, President Tito สมัยก่อน ตอนนี้เป็นโรงแรมเนี่ย แล้วก็ปกติผมก็ขี้เกียจโชว์ห้องนะ แต่ว่าห้องนี้ต้องให้คุณดูนะ เพราะว่า มันมันเหลือแต่ห้องแบบนี้นะสวีท <laughs> แค่นั้นนะห้องอื่นนี่ไม่ว่าง แล้วก็เราอยากจะมาเที่ยวตอนนี้ เพราะว่ามันจะอากาศดี ตอนแรกเราคิดว่ามันจะอากาศดี แต่ตอนนี้กลายเป็นพรุ่งนี้ก็จะมีฝน นั่นสิแต่ว่าโอเค สวีทนะ มันเป็นยังไง นี่มีที่ห้อยแจ็คเก็ต มี เก้าอี้อะไรหน่อย พรม อืม แล้วก็ เนี่ย แค่โชว์นะ เราใช้ไม่ได้หรอก <laughs> แล้วก็เราไม่ได้วิว ทะเลสาบนะ ไม่ได้ lake view มันจะเป็นวิว park แค่เห็นทางเข้าเนี่ยนะ รถมันจะวิ่งข้างนอกนะ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ใน พอมันอยู่ใน สวนนะ มันจะเงียบดีนะ เข้าซอยอย่างเงี้ย เงียบสบายดี โอเค แล้วก็อีกห้องหนึ่งนี่เป็น ห้องรับแขกเนี่ย โอ้ โห มีทีวี มี chandelier เลิศว่ะ ห้องรับแขกมีที่นั่ง มีตู้อะไรไม่มีของในตู้หรอกนอกจากตู้อันนี้เราเซาะตั้งนานแล้วนะว่ามีตู้เย็นกับมีตู้เย็นเออตู้เย็นอยู่นี่นี่เองเนี่ย มี เครื่องดื่ม แต่ว่าเขาบอกว่ามันแถมอะไรอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันแถมมันนี่เหรอไม่ใช่มั้ง โอเคต้องถามเขาอีกทีหนึ่งนะเอ้ยเนี่ยมันมี list เนี่ยเนี่ย มันมี list ว่าอันไหนเป็นอันไหน โห ฮะ ฮะ โค้กอ๋อโอเคสี่สิบ อ่าโอเค โค้กสี่ห้าสิบ ขวดน้อยฮะ มันละ โอเคปิดดีกว่า แล้วก็เนี่ย เขาแถมช็อกโกแลตนะนะ สองชิ้นให้เรา น่ารักอ่ะ <laughs> โอเค อีกห้องหนึ่งเป็น ห้องทำงาน มีที่นั่ง มีกาต้มน้ำ แล้วก็มี โต๊ะออฟฟิศ ผมก็คงจะทำงานตัดวิดีโอที่นี่ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็ เลิศเลยนะเนี่ยแต่ละห้องอ่ะบัลล่มเลย แล้วก็ของในนี้นะ คงจะไม่ใช่ ของ ถูกนะเนี่ย แล้วก็คงจะเก่ามากเลยนะ โต๊ะอะไรเก้าอี้อะไร เนี่ย อันนี้ก็ห้องนอน มีทีวีอีกอันหนึ่งเตียงใหญ่ เนี่ย โอ้ แล้วก็มีพัดลมเมื่อกี้พัดลมเปิด อันนี้เราปิดไหม เนี่ย มีโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยนะ เก่า ฮะนะ เนี่ยกล้าแต่งหน้านะไหม
น่ากลัว
น่ากลัว เนี่ยเนี่ยเนี่ย เสียงน่ากลัวว่ะ ถ้าเรา ถ้าเรากำลังหลับนะแล้วก็อยู่ดีๆได้ยินเสียง หาที่เบย มาพักอย่างนี้ ห้องน้ำอย่างนี้นะ อืม โลดดีกว้าง มีที่อาบน้ำนี่ มีสบู่มีแชมพูมีอะไรนี่เราต้องเก็บหมดเลยเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดใส่กระเป๋าแล้วก็อีกวันหนึ่งเขาก็แม่บ้านมาก็เราก็จะได้มาอีกเซตหนึ่งเราก็ต้องเก็บหมดอีกทีหนึ่งใส่กระเป๋า <laughs> เออ โอเคก็ เนี่ย เราจะพักที่นี่ สองคืนนะ สบายดี แต่นี่เงียบดีนะ แล้วก็ที่เยอะมากเลย สรุปแล้วเราก็คงจะอยู่ในห้องนอน <laughs> หรือว่าอยู่ห้องรับแขก แล้วผมก็อยากจะรู้แล้วว่า ห้องรวมแล้วมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ย แล้วก็เอาเลเซอร์นะ เนี่ยเราจะเช็คดูว่า ใหญ่แค่ไหนนะ โอเค ครั้งนี้ ห้าจุดเจ็ด เมตร ล็อกไว้แล้วก็ ทางนี้ไปถึงข้างฝาโน่น มันเป็น ห้าจุดเจ็ด เมตรเหมือนกัน โห ยี่สิบเอ็ดจุดหกสี่ ตารางเมตร แค่ห้องนอน ห้องทำงานนี่ก็ต้อง วัดไปถึงตู้นี่นะ ประมาณนี้มั้ง เออ ก็ เดี๋ยวลอง ใส่ที่ข้างฝานี่ อ่ะ อย่างนี้ โอ้ แล้วก็ วัดไปทางนี้ แต่ว่าต้องอย่าโดนประตูนะประมาณนี้มั้งโอเค อ่ะ เช็คดู นิดหน่อย ยี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางเมตร รวมแล้วเป็น เก้าสิบหก ตารางเมตร เก้าสิบหก นี่ใหญ่มากแล้วนะ ผมว่าเราต้องการสำหรับสองคนเนี่ยนะ เราต้องการประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตารางเมตร เก้าสิบหก นี่ไม่รู้จะใช้ไปทำอะไรนะ <laughs> ส่วนใหญ่เราเราก็อยู่ใกล้ๆ เราก็นั่งที่เตียงด้วยกันนะ สบายดี ทุกวันนะนะ เราก็จะกินเยอะไปกินจนกัดตอง วันนี้เราก็กินมาม่าในห้องนะ <laughs> เนี่ย อันนี้อะไรเกาหลี อันนี้เกาหลีเนี่ยของได้ไงนะ
ซัมยางของเกาหลี
ฮอต ซัมยัง แล้วอันนี้อย่างกับบอกว่านงชิม สไปซี่ แต่ว่ามันจะเผ็ด มัน มันจะเผ็ดไหมเนี่ย ต้องใส่สักครึ่งนะ ต้องค่อยๆใส่นิดเดียว
อันนี้เผ็ดอนุบาลสำหรับแอม
<laughs> โอเค
อันนี้เผ็ดมาก
อุ๊จะพอวะเนี่ย เสียงอะไรพูดวะ ปังอะไรนะ
อืม
เผ็ดอ่ะ
อืม
อืม อืม อืมก็ลำอยู่ จืดหน่อยครับ ต้องใส่พริกไป
เผ็ดมาก
จุดพูด